a l โ youtube สวัสดีหมู่เพื่อนทุกคนชา่า youtube หรือบ่ะยูกกันแล้วแต่มัเนี้ยจะมาแกะแกะกล่องนะ <c oughs> มาเบิงเอนซีเมน์ยังเ <c oughs> อาเสียงกระหายสแต็กราวลายไปเลยมาเบิงกันว่ามันคืออะไรมันคือ เรื่องไล่มานั่นเองเนาะมันเป็นแค่เป็นเคอร์นอย่างมันเป็นเลเซอร์บอกเขาว่าูคุคายเทห์ฮาจี้ใส่แหละมันกับมันมีแลนนี้นะมันก็เป็นให้น้องมูน้องหม,นงมาน้องแมวเจ็บหรอกเนาะตัวนายคนที่เป็นหักหมาเนาะเป็นทานหมาทานแมวสารับสีแอนตีเน้เนาะอันนี้มันแค่แบบา่า,กกาสูงนกะับคนมับขี่รถจักรเนาะมอเตอร์ไซค์นะมันหมักมีภคยที่มีปัญหาหมาไล่หมาไล่หมาหมักไล่มไหลมักแกงเลยเฮา เ้าบีบเ้าบีบบนสีใส่มาน,นมันก็จะแลงน,นี้เนาะนี่ก็จะมีฐานมาให้ประมาณนี้แล้วใส่ฐาน,น,นจะไปลองเปึง้จะไปทดสอบเปึงว่ามันใส่ใส่ได้คือเขาโม่แท้บ่เนาะพวกขี่รถจักรในช่างสุดคือต้นมาลายเนาะพวกใครขี่รถจักรก็จะเข้าใจดีสิรู้ดีเนาะไปบุกขี่ขววก,ขก็จะบุกเข้าใจเนาะพวกครูคนขี่รถใหญ่ก็จะบุกหู้ล้งเนาะ อมันยังว่าคืออันยากเลยมันก็แมนอยู่บ้านเนี่ยเมันก็แมนอยู่บ้านเนี่ยมันเป็นแปลกๆแ,แล้วเขาก็ยากเลยโอ้ยดูความเข้าเขา,าเป็นบ่เข้าจังไรเนี่ยออกแบบมาได้เลยเนี่ยโอ้ยตายละ สั่งเด้สีเหลืองก็เหอเนาะนี่ประมาณนี้เนาะนี่กดเนาะตัวนี้บลองใส่บางส่วนมัน <Hindi> ท okay. ี่ตัวไเนน่ะมันมีให้มีหูให้มายืนมาหมออันนี้เป็นเครื่องฝึกมาก็ได้แล้วนี่ให้หมอบให้ยืนนี่ไรเห็นบ่เป็นหูเห็นเป็นหูป่ เนาะแล้วก็เป็นไฟเนาะกคยทดลองเบิง้งบ่มีนูทดลองให้เบิงเบ้งบ่แถวนี้ได้จะไปทดลองให้เบิง้งเนาะมันเป็นเครื่องลายม้าั่นเองเนาะได้กลับกิดสีประมาณนี้จะมีสีดำสีเหลืงแต่ว่าสีดำเบิด้ดได้แต่สีนี้เนาะบัลลังก์คอยไปทดลองเบิง้งเนาะประมาณนี้มีสายคล้องคล้องมือให้พร้อมเบื่อได้สีเหลืองตั้งบ่มักคอยตั้งบ่มักสีเหลืองโอเคมัลลังก์จะไปทดสอบให้เบิง่ง